ระยะที่เราฟังธรรมะ มันก็ไม่มีกิจการงานด้านอื่นที่จะทำการพูดก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ที่จะพูดเป็นหน้าที่ของ คนอื่นเขาจะพูด สังรวมใจของตัว ระวังใจของตัวอย่าให้รั่วไหลไป สู่อารมณ์ข้างนอกธรรมะที่ท่านแสดงออกจะไปสัมผัสกับใจ ใจจะค่อย ผ่องใสใจจะค่อยสงบ นี่คือการธรรมะถูกต้อง เกิดผลเกิดประโยชน์เกิดอานิสงส์ คือเห็นความสงบเย็นของใจ ถ้าฟังไม่เป็นจะฟังเท่าไรมันก็ไม่เกิดสาระประโยชน์ให้ฉะนั้นการฟังเทศน์ ในสมัยพุทธกาลถึงจะ พระพุทธองค์จะแสดงด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เอง ผู้มาสดับรับฟัง ก็มีส่วนมาก ฟังจาก พระโอษฐ์ด้วยกันแต่บางท่านบางคนก็จะสำเร็จมรรคผลนิพพานไปได้แต่บางท่านบางคนก็ถึงอนาคาโสดาหรือสกิทาคาบางท่านบางคนก็ถึง พระไตรสรณคมบางท่านบางคนก็ไม่ได้ผลได้ประโยชน์อะไรจากการสดับรับฟัง นี่เนื่องจาก ไม่รักษาสังวรจิตใจของตัว ถือว่าการฟังนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญอะไร จิตใจเคยยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์สัญญาอะไรก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเป็นอย่างนั้นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันก็ไม่มีอะไร ที่เกิดขึ้นให้พอท่านเอวังเท่านั้นก็สาธุได้บุญแล้ว ไม่ทราบว่าบุญคืออะไร เมื่อไม่รู้จักบุญก็แสวงหาบุญไม่ได้ ถึงจะนั่งทับนอนทับบุญอยู่ก็ไม่รู้ว่าบุญคืออะไร เลยไม่เกิดสาระประโยชน์ให้ บุญก็คือความสุขของใจความสงบของใจความเบิกบานผ่องใสของใจ เรียกว่าบุญ ถ้าคนรู้จักบุญ จะฟังเทศก็ตามไม่ฟังเทศก็ตามอยู่สถานที่ใด ก็ตั้งใจ รักษาบุญของตัว ทำจิตทำใจให้เป็นบุญผ่องใสให้สุข ให้เย็นอยู่ภายใน อารมณ์อะไรที่เป็นข้าศึกศัตรู นะเกี่ยวเกาะพัวพันกับจิตกับใจ ก็พยายามขับไล่อารมณ์นั้นให้มันตกออกไปอย่าให้มันเกาะเกี่ยวกับจิตใจของตัว อารมณ์ส่วนใดซึ่งเป็นธรรมวินัยซึ่งเป็นสิ่งที่แก้ไข จิตใจให้ผ่องใสจิตใจให้เบิกบานจิตใจให้เกิดสลดสังเวช ก็พยายาม รักษาอารมณ์อันนั้นเอาไว้ใจเมื่อมีอารมณ์ ที่เป็นอาจเป็นธรรมก็อาศัยใจเมื่อมีที่พัก มันก็สงบ นี่ใจไม่มีที่พักที่ ผ่อนใจไม่มี อาหารที่เป็นอาจเป็นธรรมให้มีแต่อาหารที่เป็นพิษเป็นภัย เมื่อรับทานลงไปก็เกิดทุกข์เกิดโทษเพราะสิ่ง ที่เป็นอาหารนั้นมันเป็นพิษเป็นโทษอยู่ในมันแล้วเรานำมา รับทานมันก็เกิดทุกข์เกิดโทษแก่ธาตุแก่ขันธ์ นี่จิตใจของพวกเราท่านก็ทำนองเดียวกันความเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่สุขไม่สบาย คือ เรานำอาหารของใจนั้น ซึ่งเป็นพิษเป็นภัยมาให้มัน รับทานขบฉัน จิตใจของพวกเราท่านจึงเกิด โลภเกิดโกรธเกิดหลงราคะตัณหาต่างๆนานาไม่มีโอกาสเวลาที่จะสงบเย็นได้ นี่คือจิตใจขาดผู้ดูแลรักษา เพียงแต่รู้ว่าเรามีจิตมีใจแต่ไม่ รักษาสังวรระวังไม่ว่า กลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนอยู่อิริยาบถใดก็ปล่อยให้ใจเกี่ยวข้องสังคมกับอารมณ์สัญญาที่เป็น พิษเป็นภัยเป็นเสี้ยนเป็นหนามทิ่มแทงจิตใจของตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บ่นว่ามันทุกข์อย่างนั้นมันเกิดโทษอย่างนี้ ก็ไม่รักษาสังวรมัน ถ้ารักษาสังวรมัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้ใจไปเกาะเกี่ยวพัวพัน ไม่ให้ใจไป ยึดมั่น ในสิ่งนั้นนั้น ปล่อยวางละถอนมันไป รูปมันก็อยู่ตามสภาพของมัน เสียงมันก็อยู่ตามสภาพของมัน เราเกิดมาเราก็เห็นเราไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ เราตายไปสิ่งเหล่านี้มันก็มีตามหน้าที่ของมัน มันไม่เคยขาดจากโลกแต่ไหนแต่ไรมา คนโง่ที่ไปยึดถือแบกหามโลก จึงไม่มีโอกาสเวลาที่จะเบาจะสบายได้มีแต่วันหนักหน่วง เกิดทุกข์เกิดโทษ แก่ตนของตนอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านฉลาด ท่านจึงนำธรรมะมาสอนโลกเพื่อแก้ไขขับไล่จิตใจที่ของจิตคิดแวะในสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยที่เป็นทุกข์เป็นโทษให้ตกออกไป จากใจของตัว นี่เป็นเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้า ใครคนคิดพิจารณานำมารักษา กายวาจาใจของตัวคนนั้นก็ พ้นจากชั่วพ้นจากทุกข์พ้นจากโทษ มีความสุข ความสงบความเย็นใจอยู่ตลอดไปทั้งที่โลก ก็เป็นอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้า ท่านอุบัติขึ้นในโลก ก็วันคืนเดือนปีมันมีมาแต่ไหนแต่ไรก็มีอยู่คน แก่คนเจ็บคนตายมันก็มีอยู่ ความร้อนความเย็นมันก็มีอยู่ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ ท่านมาวินิจฉัยพินิจพิจารณาแก้ไข จิตใจของท่าน ไม่ให้ ยึดมั่นถือมั่นไม่ให้ติดข้องในสิ่งเหล่านั้นจิตใจของท่านจึงเบิกบานเป็นพุทธะ รู้อยู่ตลอดเวลาไม่หลงหลับเหมือนพวกเรา ตื่น รู้เบิกบานนี่คือจิตใจ ที่เป็นพุทธะ ไม่ได้หลับไม่ได้หลง ในอารมณ์สัญญา ในรูปในเสียงในเรื่องราวของโลก เราก็ เป็นคนคนหนึ่งซึ่งมีกายมีจิตเหมือนท่านไม่อาภัพอาวาสนาอะไร เพราะเกิดมา ถึงจะไม่ พบพระพุทธเจ้าพระธรรมวินัยซึ่งยังมีอยู่ก็เป็นครูเป็นศาสดาสอนแทนพระพุทธเจ้า ถ้าเรานำเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านแนะสอนเอาไว้ว่าสิ่งใดควรกระทำบำเพ็ญตั้งหน้าตั้งตา รักษากระทำบำเพ็ญ สิ่งนั้นสิ่งใดที่ท่านบอกว่าให้ขับไล่ เสียสละ อย่าไปแตะต้อง หรือกระทำสิ่งนั้นแล้วก็ห้ามจิตใจของเราไม่ให้คิดปรุงยุ่งเกี่ยว ห้ามกายของเราไม่ให้ทำห้ามวาจาของเราไม่ให้พูด ในสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย เมื่อเรารักษาได้อย่างนี้ ใจอยู่ ในอรรถในธรรม ถึงกิเลสตัณหายังไม่ตกหล่นออกไปในระยะปัจจุบันก็ตามแต่ความพยายามความเพียรของเราพยายามรักษาอยู่อย่างนั้นจิตใจก็นับวันที่จะผ่องใสจิตใจก็นับวันที่จะละ ถอนจากกิเลส นี่คือการปฏิบัติ จิตใจของตัวถ้าหาก คิดว่าจิตใจนี้เป็นของที่มีคุณค่าสาระสูงยิ่งกว่าเรื่องของโลกทั่วไปแล้วก็ควรสงวนควรรักษา ถ้าคิดว่าจิตใจไม่มีคุณค่าราคาอะไร ปล่อยมันไปตามสัญญาอารมณ์ ก็อย่างที่เราท่านเห็นกันอยู่ความสุขความทุกข์ ที่เรามีอยู่ในตัวของเราเราพอทราบได้ ว่ามันดีวิเศษขนาดไหนความสุขเดี๋ยวการหลับการนอนการกินการอยู่ สัตว์ทั่วไปมันโกสุขได้ ไม่เห็นประเสริฐเลิศลอยอะไร ผิดแต่แตกต่างกับสัตว์ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามอรรถธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนนั้น จิตใจของเราถึงเคยลุ่มหลงติดข้อง ถือสุขเรื่องของโลกเป็นประจำจิตใจมาว่ามันสุข มันสนุกสนาน อย่างนั้นอย่างนี้ พอจิตเข้ามาสัมผัสกับอรรถธรรมได้รับความสงบเย็นภายใน ซึ่งไม่เคยเห็นเคยเป็นมาก่อน มันปล่อยมันวางมันถอดมันถอนจากอารมณ์สัญญาต่างๆมารวมอยู่เอกเทศเฉพาะเรื่องของจิต มันสุขมันสบาย มากกว่าอารมณ์สัญญา ของโลกที่เราเคยพบเคยเห็นมาขนาดไหนเราเองจะพอตัดสินใจได้พอมันเห็นมันเป็นในตัวของเราถ้าจิตรวมนิ่งลงไปจริงๆจังๆเราจะนั่งอยู่ กี่วันกี่คืนมันก็ไม่มีการเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอะไร เพราะจิตมันอยู่เอกเทศมันไม่ได้ก่อเกี่ยวกับรูปกับ นามอะไร ซึ่ง เราเคยติดข้องมาก่อน เราจะเห็น หรือตัวอย่างที่ท่านกล่าวเอาไว้ในตำรับตำราพระท่านเข้านิโรธสมาบัติ นั่งอยู่ได้ทั้ง7 วัน 7 คืน ไม่มีการหลับการนอนการกินการดื่มอะไร ไม่มีการขับการถ่าย สบายอยู่อย่างนั้น ถ้าหากเป็นทุกข์เป็นโทษอย่างพวกเราท่านนั่งไม่กี่ นาทีกี่ชั่วโมงมันก็ เจ็บปวดทนไม่ไหว นี่จิตใจของท่าน ละถอนจาก ความยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกาย ของโลก เข้าไปอยู่เอกเทศอยู่เฉพาะ ดับสัญญาเวทนา ภายใน จิตในใจของท่าน เมื่อเป็นอย่างนั้นวันเวลามันจึงไม่มีเพราะมันไม่เลยออกมา คาดคิดเรื่องนอก มันอยู่เฉพาะเรื่องของมันฉะนั้นวันคืนที่ผ่านไป ตั้งนานขนาดนั้น แทนที่จะเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีเพราะมันไม่อยู่กับกาลกับเวลา มันอยู่เอกเทศ สงบนิ่งอยู่เฉพาะเรื่องของจิตแต่พวกเราท่านฝึกหัดปฏิบัติยังไม่ ได้มีกำลังมากอย่างท่านอย่างนั้น แต่เมื่อมันสงบเข้าไปก็พอทราบได้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่มีการถอดถอนขึ้นมามันจะอยู่ขนาดไหน กี่ วันกี่คืนมันก็ไม่เห็นว่ามันจะเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอะไร นี่คือจิตรวม ลงไปเป็นเอกเทศ ทุกคนมีโอกาสวาสนา พอที่จะฝึกอบรม ภาวนาให้รู้ให้เห็นถึงจะอยู่ไม่ได้ ระยะยาวนาน ถึงกับนิโรธสมาบัติแต่จิตก็จะต้องสัมผัส กับความสงบนั้นเชื่อมั่น แต่ความสงบนี้มีคุณค่าสาระสูง แล้วก็มีศรัทธาอยากจะกระทำบำเพ็ญให้เห็นให้รู้ ถึงจิตถอดถอนออกมาด้วยอำนาจที่เราไปเห็น ชัดเจนในจิตในใจก็เหมือนกันกับ คนที่เดินทาง กันดารไปพบสระน้ำแห่งหนึ่งแต่ในสระเต็มไปด้วยจอกด้วยแหนแน่นอยู่ แต่เห็นว่าคงมีน้ำในนั้นเขาก็ไป แหวก จอกแหนออกไปเห็นน้ำใสสะอาด มาดื่ม น้ำที่เขากระหายอยู่นั้น สะดวกสบายอิ่มหนำสำราญของเขา พอเขาดื่มแล้วจอกแหนมันก็ มาปกคลุมอีกหุ้มห่อเข้ามาอีกน้ำที่มองเห็นนั้น มันก็หายไป แต่ความเชื่อในจิตในใจว่าน้ำในนั้นมันมีไหม มันไม่มีทางสงสัยเพราะเราดื่มแล้วเห็นแล้ว เราจะพยายามแหวก จอก แหวกแหนออกไปอย่างไร น้ำจึงจะ โผล่ให้เห็นเด่นชัดใน ตาของเรานั้นมันเป็นหน้าที่ ของ คนคนนั้นจะทำกัน หรือไม่ทำความเชื่อมั่นว่าน้ำมันมีอยู่นั้นมันก็มีในจิตในใจ นี่ทางศาสนาท่านถือว่า ถึง สรณะหรือถึงพระรัตนตรัยหรือถึง เบื้องต้น ของมรรคผลก็คือจิตของท่านสงบเย็นลงไปอย่างนั้นแต่ถอดถอนออกมาราคะตัณหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีในจิตในใจพอมันรวมลงไปเท่านั้นที่มันขาดเมื่อมันถอนออกมามันก็มี ในจิตในใจ แล้วความเชื่อความเลื่อมใสใครจะมาพูดกี่ปากก็ตามว่ามรรคผลนิพพานการประพฤติปฏิบัติ หมดกาลหมดสมัย คนที่เห็นที่เป็นอย่างนั้นท่านจะไม่เชื่อไปตามลมปากของเขาเพราะท่านเห็น ความสงบเย็นของใจประพฤติปฏิบัติรู้อยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว ในขณะที่เห็นแต่เมื่อถอดถอนออกมาความเชื่อ ว่าความสงบนั้นยังมีอยู่ ถ้าหากประพฤติปฏิบัติถูกต้องจิตจะเป็นอย่างนั้น แล้ว เมื่อจิตเชื่อมั่นอย่างนั้นความเพียรพยายามที่จะกระทำบำเพ็ญ ไม่ต้องมีใครมาบังคับบัญชา เขาคนนั้นจะตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเพราะเห็นคุณค่าของจิตใจ เป็นของ ที่สุขเลิศประเสริฐยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไป เขาจะต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติของเขา เมื่อประพฤติปฏิบัติ ในลดละ ความสงบ ความสุขมันก็ จะเกิดขึ้นคือมันจะสงบอีก ในวันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอนความเชื่อมั่นในจิตในใจมีแล้ว ศรัทธามีแล้ว ความเพียรมันจะต้องตามมา แต่ต้องไปคว้าหามาจากที่อื่น มันมีขึ้นในจิตในใจของตัว นี่คือการประพฤติปฏิบัติ เพื่ออาจเพื่อทำ เพื่อสุขเพื่อสงบของตัว ความสุขความสงบนั้น ถ้าจิตของพวกเราท่านไม่เป็นไม่เห็นแล้วจะไปอยู่ในสถานที่ใดมันก็สงบได้วิเวกได้สำหรับกายเท่านั้น แต่ใจของพวกเราท่านอย่าไปคิดเลยว่ามันจะ สงบให้ถ้าหากไม่บังคับบัญชา จิตใจของตัวให้อยู่ในอรรถในธรรมมันจะคิดปรุงยุ่งเกี่ยวถึงจะไกลขนาดไหนก็ไม่มีอะไรที่จะเร็วยิ่งกว่า เรื่องของใจ มันเคยไป อังกฤษอเมริกาไกลขนาดไหนคิดแทบเดียวเท่านั้นถึงแล้ว ที่เคยไปเคยเห็น มันเร็วขนาดนั้นเรื่องของจิต ไม่มีอะไรจะเร็วเหมือนจิต เมื่อเป็นอย่างนั้น เรื่องของจิตจึงควร สังวรระวังรักษา ถ้าหากเราเอาความสงบ ในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสเวลาที่จะประสบพบความสงบสงัดให้ เมื่อจิตใจสงบสงัดเป็นอรรถเป็นธรรมพอสมควรการมาพิจารณาแก้ไขขับไล่ ความติดข้องของใจความสงสัยลังเลต่างๆมันมีทางที่จะแก้ไขขับไล่ออกไปได้เพราะจิตใจมีกำลัง ความสงบสมาธิสนับสนุนให้ปัญญา เกิดขึ้นเห็นขึ้นปัญญาก็จะต้อง พินิจพิจารณามันถึงจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆปัญญามันจะโผล่ขึ้นมาเอง ศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีเป็นทางปฏิบัติของนักปฏิบัติถ้าไม่เดินทางนี้ วิมุตตินิพพานนั้นอย่าไปใฝ่ฝันคิดหา ถ้าหากเดินทางนี้ไปเรื่อยๆจะมีวันมีเวลาประสบพบเห็นแก้ไขจิตใจที่คล้องจิตต่างๆให้ตกออกไป